สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งมหาจักร และสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิต เพราะมหาจักรไม่ใช่แค่ตำแหน่งธรรมดา แต่คือตำแหน่งแห่งพลัง ความรุ่งเรือง ความมั่นคง และโชคลาภ ในทางโหราศาสตร์ไทย มหาจักรคือพลังที่ให้ทั้ง ยศ ทรัพย์ ชื่อเสียง อำนาจ และเกียรติ ใครที่มีดาวย้ายมาอยู่ตรงนี้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สำหรับพฤษภ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าเรือนสื่อสาร การเดินทาง และอสังหาริมทรัพย์ ทำให้คุณจะมีโอกาสได้ของใหญ่ ๆ อย่าง บ้าน ที่ดิน รถ ได้รับโชคจากการติดต่อ การเจรจา หรือผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนอาจได้ข่าวดีจากครอบครัว หรือมีการเปลี่ยนแปลงในบ้านที่นำโชคมาให้ และอย่าลืมว่า ดาวประจำตัวของคุณ ดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเกษตรช่วงต้นเดือน พอปลายเดือนก็ย้ายมาสู่เรือนการเงิน บวกกับพุธกับพฤหัสที่เข้าร่วมเสริมพลังอีก แปลว่า หลังกลางเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ชาวพฤษภจะมีโอกาสกอบโกย รับโชค ได้เงินก้อน หรือแม้แต่ปลดหนี้ที่สะสมมา และถ้าคุณเคยรู้สึกหนัก เครียด หรือท้อใจ โชคชะตาใหม่กำลังเปิด ฟ้าใหม่กำลังรอคุณอยู่ ดาวอาทิตย์มหาจักรเท่ากับเวลาทอง อย่าให้โอกาสนี้หลุดมือ ลงมือเริ่มสิ่งใหม่ เปิดทางติดต่อ เจรจาธุรกิจ ขอพร ขอช่วย ขอทุน ขอ support จากผู้ใหญ่ พลังจักรวาลหนุนคุณแล้ว เหลือแค่คุณกล้าก้าว กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จงเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เพราะดาวและโชคชะตาอยู่ข้างคุณ